ป๊าด ผักอีเลิศ คือมางามแท้พี่น้อง ใบชะพลูครับ ผักสมุนไพรครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง หน่อกระชายครับพี่น้อง ป๊าด คือมาหลายแท้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ลุงหงาสิพาพี่น้องมาเลาะทุ่งเลาะสวนครับ หาเก็บหญ้าเก็บผัก มาเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิได้ผักอีหยังแหน่ ไปเลาะหาแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้อง ผักคุณเลิศหรือผักอีเลิศครับ ใบชะพลูครับพี่น้อง ป๊าด เป็นดงเลยครับพี่น้อง ใบชะพลูครับ ผักสมุนไพรครับพี่น้อง ผัดใส่หอยขม ผัดปลาไหลพี่น้อง ปื๊ด ไป มื้อนี้ลุงหงาสิพาพี่น้องมาเก็บผักอีเลิศครับ ผักคุณเลิศ หรือผักใบชะพลู ไปจ้ำป่นจ้ำแจ่ว หลายโพด เบิ่งครับพี่น้อง ใบกำลังขึ้น ใบกำลังงาม มาครับพี่น้อง มาเก็บผักอีเลิศกัน หลายโพดครับพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ หลายคัก หลายคักพี่น้อง จิ้มกับลาบ จิ้มกับป่น ได้ลาบขมๆ นะครับพี่น้อง เขาว่าผัดใส่หอยขมก็แซ่บ ผัดปลาไหล ผัดกบ งามคักงามแน่ครับพี่น้อง ส่ำนี้พอได้กิน มื้อหน้ามาเก็บใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเก็บผักอื่นต่อ หลายๆ อย่างครับพี่น้อง ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ต้องหากินแบบง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย ไปหาเก็บแนวอื่นครับ สิไปหาเบิ่งหน่อกระชาย ไปจิ้มป่นปลาทูครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับ ไปขุดหน่อกระชายครับพี่น้อง ไปต่อ ผักอีเลิศ ผักชะพลูเอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง หลายโพด มื้อหน้าจะมาเก็บใหม่ครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง หน่อกระชายครับพี่น้อง ป๊าด คือมาหลายแท้ เก็บมากองไว้บ่ได้กินบ่ได้ใช้ จนว่าออกหน่อครับพี่น้อง หลายโพดหลายแน่ มาพี่น้องมา มาขุดหน่อกระชายไปกินไปต้ม สมุนไพรครับพี่น้อง สมุนไพรตอนนี้หายากหลาย มาเด้อ มาเด้อ หลายโพด นี่ครับพี่น้อง หน่อกระชาย หน่อกระชายมันเป็นจังซี่ครับ เอามาไว้โดนหลายครับ มีทั้งหน่อ มีทั้งหัวครับพี่น้อง หลายโพด นี่ครับพี่น้อง หน่อก็มี หัวก็มี หลายหลายหลาย มากองไว้ บ่มีไผฮู้จักกิน บ่มีไผเห็นว่ามีค่า ซุมื้อนี้เป็นจั่งใด หน่องามๆ ครับ ต้นอวบๆ จิ้มป่นปลาทูครับพี่น้อง เบิ่ง ผักสมุนไพรครับพี่น้อง กินได้ทั้งต้น กินได้ทั้งหัว เห็นบ่พี่น้อง หน่อก็กำลังงามครับพี่น้อง ขาวอวบเลยพี่น้อง มาเบิ่ง ป๊าด เสียดายแท้ หน่องามๆ ครับพี่น้อง หัวก็หลายครับ สิเอาไปเก็บไว้กินโดนๆ เก็บไว้กิน 2-3 ปี เบิ่งนี่ครับ หัวกระชาย ได้หลายแล้วครับพี่น้อง ได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวไปล้างครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอ ไปล้างก่อน ส่ำนี้ก็พอครับ คาบสองคาบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกับลุงหงาใหม่ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัยคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ